ได้มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง มากินอันนี้ก็ แต่เฮ็ดแบบสุกเอาเนาะมื้อนี้ ก็แบบเล็กหรือว่าแบบก้อยเนื้อนะ แบบแต่มื้อนี้มากินแบบสุกเอามื้อนี้
What the fuck?
มื้อนี้ก็เฮ็ดเองคือเก่า แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะเป็นอันนั้น เฮามารีบเฮ็ดรีบอันนั้นนะ เลยบ่ได้แบบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ คั่วเสร็จแล้วจั่งเวลากินจั่งมาถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้นะ กัดเอาเลยอันนี้ บ่ต้องใช้มีด เสียเวลา ใช่แล้ววะ <laughs> ข้าวเหนียว เนาะ
Oh no!
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เลยพี่น้อง หมดแล้วนะอันนี้ก็ มันบอกหมดเลย อิ่ม ก็จบเพียงคลิปเพียงเท่านี้เนาะ อยากให้ทุกคนแบบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด